แฉนิสัยจนต้องไล่พ้นบ้าน อาผะพลิกลิ้นไปมาลูกเลี้ยงแฉกลับนิสัยที่แท้จริง จากกรณีการหายตัวไปของน้องจีน่าวัย1ขวบ11 เดือนตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาในหมู่บ้านห้วยฝักดาบหมู่ 16 ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมานายเสี่ยวอายุ 44 ปีชาวเมียนมา ซึ่งเป็นคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านและเป็นผู้ต้องสงสัย รับสารภาพเป็นคนอุ้มตัวน้องจีน่าไปไว้บนถ้ำอ้างเพื่อสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขา แต่เมื่อขึ้นไปตรวจสอบกลับไม่พบ ก่อนชาวบ้านไปเจอน้องจีน่าในกระท่อมไม่ไกลจากหมู่บ้านท่ามกลางความดีใจของครอบครัว สำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 8 กันยายน 64 ที่สภ.แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจยังคงสอบปากคำนายเสี่ยวหรือนายอาผะอายุ 44 ปีอย่างเคร่งเครียดต่อเนื่อง เบื้องต้นรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง แต่ยังให้การสับสนวกวนไม่ทราบสาเหตุและแรงจูงใจที่แน่ชัด อีกทั้งยังซัดทอดอ้างว่าก่อเหตุไปเนื่องจากถูกลูกเลี้ยง ซึ่งเป็นลูกสาวของภรรยาเป็นผู้สั่งการให้ก่อเหตุ ทำให้ลูกสาวของภรรยาต้องเดินทางเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ โดยยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นใดๆทั้งสิ้น เพราะอาศัยกันอยู่คนละที่กับนายเสี่ยว และมีพยานยืนยันพร้อมให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้นายเสี่ยวเคยไปอาศัยอยู่ที่บ้านของลูกเลี้ยง แต่เนื่องจากนายเสี่ยวมีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจชอบดื่มสุราและเมาอาละวาด จึงไล่นายเสี่ยวให้ออกจากบ้านกลับไปอยู่บ้านที่บ้านห้วยฝักดาบ ตั้งแต่เมื่อประมาณ1 เดือนที่แล้ว นางสาวกาญสินีจะตา ลูกเลี้ยงนายเสี่ยวที่ถูกพาดพิงเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตำรวจพาตัวนายเสี่ยวไปที่บ้านของตนเพราะถูกซัดทอดว่าเป็นผู้บงการ จึงเดินทางมาให้ปากคำยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้บงการตามที่ถูกกล่าวหา เพราะช่วงเกิดเหตุตนไปทำงานอยู่ในพื้นที่อื่นและเพิ่งกลับมาวันนี้ นายเสี่ยวเป็นสามีใหม่ของแม่ อยู่กันที่บ้านของแม่ในหมู่บ้านห้วยฝักดาบ ก่อนหน้านี้เคยอยู่ร่วมชายคาเดียวกันแต่ก็มีปากเสียงกัน เนื่องจากนายเสี่ยวมีพฤติกรรมฉุนเฉียวชอบดื่มสุราหลังจากเมาจะมีอารมณ์รุนแรงชอบเพ้อเรื่องผีสางตามความเชื่อ บางครั้งก็นั่งเพ้อคุยคนเดียว มีพฤติกรรมชอบเล่นกับเด็กผู้หญิงเป็นพิเศษ และชอบเล่นกับลูกสาวด้วย อีกทั้งยังชอบไถเงินแม่ไปซื้อเหล้า เนื่องจากไม่มีอาชีพและรายได้เป็นหลักแหล่ง ที่สำคัญเคยขู่ฆ่าเพื่อเอาเงินไปซื้อเหล้า นางสาวกาญสินีกล่าวอีกว่าล่าสุดเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุ ตนได้ย้ายลงมาอยู่กับสามีที่บ้านสันปูเลย ตำบลแม่แตง จึงพาแม่มาอยู่ด้วยแต่นายเสี่ยวขอมาอาศัยอยู่ด้วย และจากพฤติกรรมดังกล่าวทำให้เกิดมีปากเสียงและชกต่อยกับนายพิชิตแหล่งอ่อนสามี เนื่องจากไม่พอใจเรื่องดื่มสุราและเรื่องเพ้อเจ้ออยู่ตลอดเวลา ชอบเข้าใกล้ลูกสาวของตน จึงไล่ออกจากบ้านกลับขึ้นไปอยู่ที่บ้านห้วยฝักดาบ จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ รายงานข่าวแจ้งว่าตำรวจยังเชิญตัวน้าชายของน้องจีน่าพร้อมแฟนที่เป็นผู้ที่ไปพบน้องจีน่าอยู่ที่กระท่อมบนภูเขามาสอบปากคำด้วยเนื่องจากมีข้อสงสัยว่าน้องจีน่าไปอยู่ที่กระท่อมดังกล่าวได้อย่างไรเพราะการระดมกำลังการค้นหาก่อนหน้านี้เคยตรวจสอบที่จุดดังกล่าวมาแล้วแต่ไม่พบ โดยนายจบูสือน้าชายของน้องจีน่าเปิดเผยว่าตามหาตัวจนพบน้องจีน่าที่จุดดังกล่าว เป็นการค้นหาตามคำบอกกล่าวของหมอผีที่อำเภอเชียงดาวที่บอกให้ไปดูที่บริเวณนั้นจึงขึ้นไปด้วยกัน3คนซึ่งหมอผีไม่ได้ให้รายละเอียดที่ชัดเจนส่วนตัวมีความเชื่อและพบน้องจีน่าตามที่หมอผีบอก ด้านนายบุญพิภพกองคำอาสาสมัครรายหนึ่งที่เข้าร่วมค้นหาน้องจีน่าตั้งแต่วันที่6กันยายน64เปิดเผยว่า ช่วงเที่ยงวันที่7กันยายนที่ผ่านมาตนเข้าไปตรวจสอบที่จุดดังกล่าวมาแล้วครั้งหนึ่งไม่พบตัวน้องจีน่ามีเพียงกระท่อมว่างเปล่ากระทั่งกลับมาการพบตัวน้องจีน่าพร้อมทั้งมีขวดน้ำดื่มด้วยและไม่มีร่องรอยการถูกยุงกัด ทำให้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าอาจจะเพิ่งมีผู้นำตัวมาทิ้งไว้ที่จุดนี้ในช่วงเช้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ